ສະບາຍດ
ສະບາຍດີ ี
สบายดีสวัสดีจ้ากราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีเด้อจ้า
เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังหมู่เฮาสองคนเอื้อยน้องเด้อจ้าเด้อเนาะหรือว่าช่อง
แม่นจ้า
Praewa คนโก้เด้อจ้าเด้อขอขอบคุณหลายๆเด้อทุกคนที่มาเป็นกำลังแรงใจให้เนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
ตั้งหมื่นกว่า Subscribe เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเนาะเย้
อ่าโอ เย้ หมื่นซับแล้วทุกคน
ขอบคุณหลายๆเนาะทุกคนกะฝากไปเป็นกำลังแรงใจให้น้องสาวแพรนำเด้อจ้าเด้อเนาะน้องบังออน
จ้า
Channel ของเฮาเด้อจ้าเด้อ ทุกคนมื้อนี้เฮาสิมา reaction หรือว่าสิมาแบบว่าเล่าเนาะเรื่อง
อ่า
นักกีฬาลาวเฮา
โอ้ย กำลังปลื้มใจ
ที่ หมู่เพิ่นได้รับรางวัลรับอิหยังต่างๆเนาะทุกคนแล้วก็ได้แบบว่าถึงขั้นมีผู้ใหญ่ผู้เตเนาะของลาวเนาะมาแสดงความยินดีเนาะ
แม่นแม่น
อืมต่างๆนานาทุกคนคือ
มอบแบบสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเขาว่าเนาะ
เออมอบ อืมมอบรางวัลให้เนาะทุกคนก็บ่ถึงขั้นว่าเล็กๆน้อยๆแบบใหญ่เด้อแหละประวัติศาสตร์ของเราเออ
สำหรับเขาเล็กๆน้อยๆสำหรับเราเนี่ยคือแบบ
เออเนาะก็คือแบบว่าอลังการเลยนะทุกคนคือแบบ
อลังการ แม่น
โอ้ยมันเป็นครั้งแรกเนาะประวัติศาสตร์ของลาวก็ว่าได้นะทุกคน
อ่ะ แม่นแม่นแม่น
เท่าที่สะแพแบบ ตั้งแต่เกิดมาตั้งตั้งแต่เกิดมาแล้วก็เห็นเนาะ
กำลังเห็นว่านักกีฬาลาวเราแบบ
อืมกำลังเห็นนักกีฬาลาวแล้วก็กำลังเชียร์ด้วยความแบบว่าใจจดใจจ่อและก็เป็นแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นแบบตัวอย่างที่ดีขนาดเนาะมันเฮ็ดให้คนลาวที่แบบว่าอยากจะเบิ่งอ่ะนักบาสเตะเนาะทุกคนหรือว่านักเตะบาสหยังต่างๆเนาะทุกคนคือแบบว่ามันเฮ็ดให้เฮาหั้นแบบมีกำลังแรงใจที่อยากจะเบิ่งอยากจะเชียร์ทุกคนอาจจะเคยเห็นคลิปก่อนเนาะน้องออนเนาะที่หมู่เฮาเว้ากันว่าบอลลาวหรือว่าบานลาวนี่เบิ่งไผแหน่คือเฮาบ่เคยเบิ่ง
แบบ แม่นแม่นความสนใจ แม่นตัวอย่างที่ดี อ่าแม่น แม่นแม่น อ่า บ่เคยเบิ่งคือตอนนี้แบบมาได้เบิ่งแล้วเนาะ
เออ มาได้เบิ่งและเปิดใจแบบเต็มร้อยเนาะ
มาแบบ แม่นเปิดใจเต็มร้อย
ก็อยากบอกว่า นักเตะบานลาวเฮาบอกเลยว่าเยี่ยมเนาะทุกคนก็คือแบบสุดยอดแล้วก็จะสนับสนุนเพิ่นไปแล้วก็ขอบคุณทั้งพี่น้องทั้งฝั่งไทย
สุดยอด
พี่น้องทั้งฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็ทุกๆบ่อนเนาะที่เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำอิหยังดีๆเนาะเกี่ยวกับนักเตะบานลาวของเฮาเนาะคือแบบ
แม่น อ่า แม่นทุกคน
หมู่เฮาก็เบิ่งแล้วมันก็ดีใจเนาะและก็สิ่งสำคัญเนาะน้องออน
อ่า
คือ ที่หมู่เพิ่นมา
แบบว่าจั่งใดดีอะ <laughs> มัน
ได้มอบรางวัลเนาะทุกคนที่แบบว่าเออมอบรางวัลแบบถึงขั้นแบบผู้ใหญ่ผู้เตหรือว่ารัฐบาลของเราหยังเพิ่นก็ให้ความสำคัญเพิ่นให้ความแบบสนใจเนาะทุกคนในอ่านักกีฬาชุดนี้ขนาดเนาะยู
เออ อ่า
สิบเก้า เนาะทุกคนคือแบบมันเฮ็ดให้เฮาเห็นแล้วรู้สึกแบบเออภาคภูมิใจอย่างน้อยอ่ะกีฬาของลาวทุกคนมันก็จะได้มีความพัฒนาเพิ่มขึ้นไปเพราะแต่ก่อนคือเฮาแบบมันเฮ็ดให้คนที่แบบว่า
บ่มีเลย
เออ อยากอยากจะเตะแล้วก็อยากจะมีโอกาสแล้วก็บ่มีเรี่ยวแรงที่จะ ลิ้นต่อหรือว่าบ่มีแรงบันดาลใจที่จะอยากจะเป็นนักเตะอยากจะทุ่มเทให้กับสิ่งสิ่งนี้ทุกคน
แม่น
แต่พอมามื้อนี้เนาะน้องออนเนาะ
อ่า
ให้เฮ็ดให้วัยรุ่นให้แล้วก็เฮ็ดให้เยาวชนนี่ ได้รู้ได้เห็นเลยว่า เฮาต้องเฮ็ดให้มันสำเร็จเพราะว่าอ่าเพิ่นให้ความสำคัญที่แบบ เพิ่นให้ความสำคัญที่ดีขนาดทุกคนเนาะนี่แหละ เพราะว่าแต่ก่อนเฮาบ่เคยเห็นเนาะน้องออนเนาะแม่น
บ่บ่เคยเห็นตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาเนาะ
อืม
เราก็แบบว่า
อืม
อยากรู้ว่า เออ เราเชียร์บานแบบประเทศนั้นประเทศนี้
คือแล้วแล้วก็แล้วไปซื่อๆบางครั้งแล้วก็บ่เห็นหยังเลย
เออแล้วแล้วก็แล้วไปซื่อซื่อคือก็ มันก็สิมีความสงสัยว่าแฮะ บ้านลาวเราบ่มีบ่อิหยังประมาณแต่ก็แต่มันก็มีข่าวแบบว่าเราก็เห็นข่าวเล็กน้อยคือแบบบอลลาวนี่ไปเชียร์แบบไปเตะกับไผกับไผก็มีแต่แพ้เนาะ
เอ้า อืม
หรือว่าเราบ่ได้ติดตาม
อืมแพ้แล้วก็คือก็แล้วไปเลยก็คือแบบบ่ได้สนใจก็คือแบบ
แม่นก็คือบ่เบิ่งเลยแบบปิดใจเนาะ
เออก็คือคือว่าแพ้แล้วก็แล้วไปเลยแล้วเราก็บ่เห็นว่า
บ่เปิดใจ
เออ ต้องโซเชียลมาบอกว่า เออบ่เป็นหยัง
อ่าแม่น
อ่าเมื่ออ่าเทื่อหน้าเอาใหม่อิหยังจั่งซั้นจั่งซี้เนาะคอยฝึกฝน
แม่นแม่น
แต่ในครั้งเนี้ยทุกคน มันเป็นครั้งประวัติศาสตร์เนาะอย่างที่ทุกคนเห็นนะบางคนจะบอกว่าเวอร์เกินไปแหละ เออ
แม่น
ลาวเคยได้ถูกเหรียญทองถ้วยทองอิหยังต่างๆบ่อิหยังคือสำหรับคนอื่นหรือว่าประเทศอื่นที่เพิ่นได้เนาะอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่สำหรับความรู้สึกหรือว่าประชาชนคนลาวเราในการอ่าประสบความสำเร็จครั้งนี้นะทุกคนถึงสิบ่ได้ที่หนึ่งแต่บอกเลยว่ามันได้ใจ
แม่น ได้ใจ
ประชาชนคนลาว
ได้ใจคนลาวทั้งประเทศเนาะ
โดยเฉพาะได้ใจหมู่เราสองคน
แม่น
โดยเฉพาะสาวแพรนะทุกคนบอกเลยว่าตั้งแต่น้อยจนกระทั่งอายุหลักสามทุกคนสาวแพรบ่เคยเปิดใจที่จะเชียร์บอลลาวบ่เคยเปิดใจที่จะเบิ่งบอลลาวเลยนะทุกคนบ่เคยเปิดใจว่าสิเบิ่งเบิ่งบ้านลาวด้วยนักเตะบ้านลาวของลาวบ่เคยนะนี่เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็เป็นคนเป็นความที่แบบว่ารู้สึกแบบภาคภูมิใจขนาดแบบภาคภูมิใจแบบสุดๆเนาะน้องออนเนาะ
อ่า อ่า แม่นแม่นแม่น
คือตอนเบิ่งอะทุกคนคืออย่างที่เห็นคลิปเนาะคือแบบโอ้ยเชียร์แล้วเชียร์อีกอะคือแบบ
แล้วแบบอ่ะบางครั้งไห้นำเลยทุกคน
โอ้ เออแบบตอนที่เขาแบบบ่ได้แต่ว่าเราก็มีความดีใจที่แบบว่า
น้องออนก็เชียร์เนาะ แม่น
มันสุดยอดแล้วที่มาได้ถึงขนาดเนี้ยทุกคนคือสุดยอดแฮงแต่มันเฮ็ดให้เราได้รู้ว่า
แม่น
เออ ประเทศลาวยังมีความพัฒนาเรื่องแบบอื่นนำเนาะทุกคนก็อยากให้หมู่เพิ่นสู้อยากให้หมู่เพิ่นพัฒนาไปเนาะ
แม่นแม่น
อืม อันนี้ก็คือเรื่องเล่าที่พวกเราอยากเล่าเนาะทุกคน
แม่นทุกคน
อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปเนาะในคลิปอิหยังต่างๆเนาะว่ามันเป็นจั่งใดเนาะทุกคน
อ่าอ่าอ่า
อืม นี่เนาะทุกคนในนี้หมู่เราก็ฟังแบบเราก็เบิ่งแบบเพิ่นกำลังแบบว่าทำวิอ่าวิธีเนาะวิธีแบบ
ที่บอกบอก
มอบรางวัลอิหยังต่างๆนะทุกคนคือแบบมูลค่าก็หลายเนาะสำหรับหมู่เราสำหรับประชาชนคนลาวว่าหลายแหล้วเนาะ
ต้อนรับนักกีฬาของธนาคารพัฒนาลาวเรามอบให้นักกีฬาของเรา ในมูลค่าสองร้อยแปดสิบล้านกีบ
เพราะว่าตั้งสองสามร้อยล้านกีบเนาะทุกคนแต่ละคนเนาะ
ก็ยังเว้าด้วยความยินดี
รวมแล้วเกือบประมาณ
ຂໍສຽງຕົບມືໃຫ້ກັບ ຕາງໜ້າ ຈາກທາງທະນາຄານພັດທະນາ ລາວ
หนึ่งพัน ห้า คน
โอ้
ขอสัญลักษณ์เราสัญลักษณ์พวกตัว L ว่ะ
สองร้อยแปดสิบล้านกีบ
เจ้าเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะขอบใจหลายๆ
โอ้คนแรกทุกคน
เอส เค บี Group ที่เพิ่นมอบการอุปถัมภ์ในครั้งนี้มูลค่า สองร้อย ล้านกีบเนาะขอเรียนเชิญ
โอ้ หาเงินทั้งชีวิตยังบ่ได้
อืม บ่เฮาหาทั้งชีวิตยังบ่ได้เนาะเว้ย
เจ้าเนาะ
แม่
แล้วก็
อืมมันเป็นแบบเป็นหน้า
หลังจากนั้นเนาะทางนักกีฬาคือเก่าเนาะก็จะมีเป็นของที่ระลึกเนาะเป็นเสื้อนักกีฬาทีมชาติลาวของเราเนาะ
เป็นหน้าเป็นตาของชาติลาวเรา
เบิ่งแล้วดีใจ
เป็นเสื้อ แจ็คเก็ตเนาะมอบให้กับทางธนาคารการค้าต่างประเทศลาวเป็นของที่ระลึกด้วยเจ้า
เบิ่งแล้วซึ้งทุกคน มันนาวแตกเหงือกเลย
เรื่องของสั้นใหม่จากทางสถาบันบันเตแห่งชาติเนาะที่หาก็
ดีใจแทน
อ่า นำเข้ามาในครั้งนี้เนาะ
ขอขอบใจหลายๆเนาะธนาคาร
เห็นภาพ โอ้โหเนาะ
ทางศรีสะเกษเนาะเจ้าเนาะก่อสร้างครบวงจรเนาะเพิ่นก็เป็นตาหน้าให้เช่นเดียวกันเนาะ
โอ้อันนี้คือมูลค่าสองร้อยอ่ะตอนแรกมันสองร้อยห้าสิบเนาะ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบล้านแล้วก็มาสองร้อย
ทางนักกีฬาของพวกเขานำเนาะ
ล้าน
เจ้า แล้วก็ต่อไปให้นักกีฬาของเขามอบเป็นเสื้อและเนาะเจ้าเนาะเป็นที่ระลึกให้กับทางอ่าตั้งหน้าให้กับทางบริษัท
ต่อไปเรื่อยๆมันโอ้ทุกคนแบบดีเนาะ คือแบบ ดีใจอะไรอย่างเงี้ย ดีใจภูมิใจทุกคน โอ้ โอ้
เบิ่งน้ำตา
อืม
เจ้าเนาะก็คือทางเป็นสุมนีการค้าหรือว่าสุมนีโฮมเซ็นเตอร์เนาะมอบเงินอุปถัมภ์มูลค่าห้าสิบล้านกีบให้กับนักกีฬา
โอ้ มันถึงแทนทุกคนคือแบบดีใจแทนเนาะ แทนแทนแบบเขาอะนะถึงเขาสิบ่ได้ก็ตามแต่ว่ามัน
ลาวยูสิบเก้าปี
บ่เป็นหยังบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
มันดีใจมันเป็นแบบ
พอได้ก็พอแหละ
เออมันเป็นความภาค
ความ
กำลังใจ
ภูมิใจ
ให้ทางกำลังทรัพย์นำ
เจ้า
เดี๋ยวให้น้องๆเนาะมอบของที่ระลึกนะเจ้าเนาะเป็นเสื้อนักกีฬาเจ้า
สองห้าล้านกีบ อืม
งามเนาะ
โอ้โห
ทางบริษัทบุญมาสีแสงคำ
โอ้ อันดับต่อไปทุกคน
อสังหาริมทรัพย์เพิ่นมอบการอุปถัมภ์ในครั้งนี้มูลค่า
ร้อยยี่สิบห้าล้านกีบหรือว่า หนึ่งร้อยเก้า
เห็นแล้วเจ้า
ห้า
แล้วก็มีทั้งเป็นเสื้อใหม่ให้กับนักกีฬาของเรา
ล้านกีบเนาะ ต่อ ต่อไป
เจ้าเนาะต่อไปนักกีฬาเดี๋ยวเรียนเชิญมอบ
ต่อไปก็สิประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็หนึ่งร้อยหลายหลายครั้งเลยทุกคนหลายเทื่อเลย
เสื้อนะเจ้าเนาะให้กับทางตลาดจากห้างจิตสมัยการยางเลยเจ้า
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็ จะมา
ซึ่งว่าจิตสมัยการยางเนาะมอบการอุปถัมภ์เป็นเงินเนาะจำนวนสามล้านกีบแล้วก็เป็นเสื้อไหมให้กับน้องๆนักกีฬามูลค่าเจ็ดล้านเก้าแสนกีบ
ลองลงมาก็ห้าสิบเนาะ ห้าสิบแล้วก็สี่สิบ นี่เนาะทุกคน
โอ้
นักกีฬาก็จะตอบแทนด้วยการมอบเสื้อ
เจ้าเนาะถามว่าท่านมีเรื่อง
นี่เนาะทุกคนเป็นจั่งใด
ดีใจแทนเนาะน้ำตา น้ำตากามหน่วย เพราะความความดีใจเนาะความดีใจที่ว่า อ่ะ
เห็นบ่เบิด
ดีใจแทนเพราะว่า อ่านักกีฬาลาวเนาะแบบเล่นอย่างเต็มเต็มที่สู้อย่างเต็มที่แหละคนลาวเราก็เห็นทั่วทั้งประเทศเนาะมันก็เลยแบบว่าเฮ็ดให้ว่าเออแบบได้กลับกลับมาประเทศเราแล้วแบบว่าภูมิใจเนาะ
อืม
ที่ได้ รางวัลตอบแทนทั้งความรู้สึกและก็อาจจะเป็นแบบ สิ่งของที่ระลึกเนาะที่แบบนักกีฬามอบให้ผู้ที่มอบรางวัลให้เนาะ สินน้ำใจ
แม่น เพิ่นก็ได้ รางเนาะก็ต่างคนต่างแสดงสินน้ำใจให้กันและกันเนาะผู้บางคนก็มอบถึงสองร้อยปลายล้านเกือบสามร้อยเนาะผู้บางคนก็มอบร้อยกว่าสองร้อย
แม่น อ่าแม่นแม่น
แล้วก็ห้าสิบต่ำลงมาก็คือซาวสามสิบเนาะอ่าซาวสิบห้า
อ่า อ่า
สิบแล้วก็มีแบบว่า
สิบเอ็ดยังมีเบิดเนาะ
อืมสิบเอ็ดแล้วก็มีผาไม้ผาหยังอีกเด้
แม่นแม่นแม่น
ที่เพิ่นเอามามอบให้นักกีฬานะทุกคนคือแบบ
อ่าแม่นทุกคน
หมู่เราก็บ่มีหยังหลายเนาะก็คือแบบว่าดีใจแล้วก็ขอ
ต้องแบบ แม่น
ขอขอบคุณเนาะใน
แม่น
กับคนลาวทุกคนนะทุกคนที่
ขอบคุณขอบใจเนาะ ที่แบบ
ที่สู้แล้วก็ที่แบบว่าเฮ็ดให้ ประชาชนคนลาวได้มีความสุขเว้าง่ายๆซะ
แม่นแบบ
คือบ่ได้ที่หนึ่งแต่ได้ใจคนลาวไปเลยนะทุกคนได้ใจแบบสุดๆเนาะก็เฮาก็ดีใจหลายก็ขอชื่นชมน้องๆเนาะในฐานะที่หมอเป็นเอื้อยว่าซั่นซะ
สู้เต็มที่ แม่น อ่า
หมอก็รุ่นเอื้อยเนาะก็ แบบ ภูมิใจกับน้องๆหลายเนาะทั้งที่เพิ่น
แม่นแม่น
บุกเบิกมาสู้จนกระทั่งแบบว่า วินาทีสุดท้ายเนาะ
แม่นวินาทีสุดท้าย
อืมเฮาอย่างเฮาที่รู้เห็นนั่นแหละว่าในความรู้สึกของเฮาเฮาบ่ค่อยจะอันนี้ปานใดบ่ค่อย พอใจฟ้าบ่ค่อยพอใจฝนปานใด
แม่นไปสร้างคนขนาด
เนาะทุกคนแต่ก็ เออ
บ่เป็นหยังเนาะ
ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละที่เฮาอยากจะมาเล่าแชร์ความรู้สึกเนาะทุกคน
อ่าแม่นทุกคน แม่นแม่นแม่น
ก็ดีใจหลายนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณขอบใจเด้อที่มาให้กำลังแรงใจหมู่เฮาแล้วก็มาเชียร์ทั้งบอลลาวบอลไทยหรือว่าบอลโลกอิหยังต่างๆเนาะก็ขอบใจหลายๆเนาะทุกคนที่มาเป็นกำลังแรงใจให้ทั้งอ่านักเตะบานลาวหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่ทุกคนขอบใจหลายๆเด้อจ้ะ
อ่า แม่นทุกคน อ่า
เนาะขอกล่าวคำว่า
แม่น ขอลาเลยนะทุกคน
กดไลค์
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราแหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้าทุกคน
กดแชร์กดติดตาม แม่นจ้า
ไปแล้วจ้า สบายดี สวัสดีค่ะ